สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวรีโนเวทนะคะทำเลดีเดินทางสะดวกค่ะ เชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมนะคะ พุทธมณฑลสาย 2 แล้วก็สาย 3 ด้วย ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ ซอยอัสสัมชัญ 12 ค่ะ มีพื้นที่รวมทั้งหมดนะคะ 60 ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันนะคะ ขอพาเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันบ้างค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับบริเวณ living area นะคะ ซึ่งให้พื้นที่มากว้างขวางนะคะ เดินถัดเข้าไปค่ะบริเวณขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ที่จัดทำเคาน์เตอร์ครัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในห้องครัวนะคะ ก็จะมีมาให้ 2 ประตูค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ขอพาขึ้นไปดูบริเวณชั้น 2 กันบ้างนะคะ ที่ชั้น 2 บริเวณทางด้านหลังตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นบนค่ะ ซึ่งทางซ้ายมือของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 1 ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ และห้องสุดท้ายค่ะจะเป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีประตูนะคะสามารถเปิดไปที่ระเบียงหน้าบ้านได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 3.79 ล้านบาทค่ะ มาในส่วนของสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะคะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรีค่ะ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคค่ะ แล้วก็ใกล้กับเดอะมอลล์บางแคนะคะบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าเพชรเกษม 2 ค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ